สวัสดีครับผมอยู่กับเรานะครับบริษัท ไอ แซค Engineering จำกัดนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันที่ศูนย์บริการ ไอ แซค เช่นเดิมนะครับ อยู่ตั้งอยู่ที่ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค ชั้น สาม โซน ไอ ที ห้อง ไอ ที สามสิบเจ็ด ในสำหรับวันนี้นะครับ ทางเราจะพามาดูในส่วนของตัวโทรศัพท์อนาล็อกนะครับผม จะเป็นของยี่ห้อ reach นะครับ รุ่น KX-T สามศูนย์เก้าห้า CID v2 นะครับ หรือว่า วี สอง นั่นเองนะครับผม เดี๋ยวเราจะพามาดูในส่วนของฟีเจอร์หลักๆนะครับผมที่เป็นจุดเด่นของโทรศัพท์รุ่นนี้นะครับ ส่วนจะมีอะไรบ้างครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับผม ครับสำหรับตัวโทรศัพท์รุ่นนี้นะครับผมก็จะมีหน้าจอนะครับผมโชว์เบอร์โทรเข้าหรือว่าโชว์เบอร์ Caller ไอ ดี นั่นเอง แล้วก็เมื่อเราใส่ถ่าน ดับเบิล เอ สามก้อนนะครับ หน้าจอก็จะแสดงเป็นไฟสีฟ้า และเก็บข้อมูลในส่วนของวันที่ แล้วก็เวลา แล้วก็จะมีในส่วนของสายโทรเข้าแล้วก็สายโทรออกไว้นะครับผม กรณีที่เราถอดสายโทรศัพท์ คือถ้าเราไม่ได้ใส่ถ่านก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันครับ แต่ถ้าถอดสายข้อมูล ถ้าแต่ถ้าสมมติว่าเราถอดสายโทรศัพท์ตรงนี้นะครับผม อาร์ เจ สิบเอ็ด เนี่ย ข้อมูลเหล่านี้ก็จะหายแล้วก็หน้าจอก็จะแสดงเป็นสีขาวดำนะครับ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวโทรศัพท์นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นใส่ถ่านนะครับด้านหลัง ในที่นี้เราจะสาธิตเป็นสองตัวนะครับผม ตรงนี้สามารถพ่วงสายโทรศัพท์ได้สองเครื่องนะครับ เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ คือเมื่อโทรเข้าแล้วจะดังทั้งสองเครื่อง เลือกรับจากเครื่องไหนก็ได้ ดูหน้าจอเครื่องสีขาวจะเป็นขาวดำนะครับ เพราะเราไม่ได้ใส่ถ่าน อันนี้เครื่องสีดำนะครับผมของเราจะใส่ถ่านไว้นะครับ สามก้อนนะครับ ดับเบิล เอ สามก้อน ส่วนเครื่องสีขาวเราจะไม่ได้ใส่ถ่านนะครับ เห็นไหมครับ ครับ อันนี้ก็คือเราต่อพ่วงไว้นะครับผม จะเป็นจาก Line Mobile นะครับ หนึ่งพอร์ต อาร์ เจ สิบเอ็ด โทรต่อเข้ามาที่ พอร์ต อาร์ เจ สิบเอ็ด ของตัวโทรศัพท์สีดำนะครับ แล้วก็ต่อจากตัวโทรศัพท์สีดำมาที่ตัวโทรศัพท์สีขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตในส่วนของการโทรเข้านะครับ ครับ เดี๋ยวเราจะสาธิตในส่วนของการโทรเข้านะครับ เห็นไหมครับผม เมื่อมีสายเรียกเข้ามานะครับ ทั้งสองเครื่องก็จะดังพร้อมกันเลย แต่ข้อแตกต่างก็คือเมื่อเราใส่ถ่านนะครับ หน้าจอเมื่อโทรเข้ามาจะเป็นสีฟ้านะครับ ส่วนที่ไม่ได้ใส่ถ่านจะเป็นสีขาวดำนะครับ แต่ว่าโชว์เบอร์ Caller ไอ ดี ทั้งสองเครื่องนะครับ เราสามารถรับจากเครื่องไหนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะรับจากเครื่องนี้นะครับ สวัสดีครับ ครับ อันนี้ก็จะเป็นการโทรเข้ามานะครับ แล้วก็ตรงนี้สามารถปรับเสียงเรียกเข้าได้ สิบหก เสียงนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำวิธีการปรับอีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ปรับระดับความดังในการเสียงเรียกเข้าได้ สี่ ระดับนะครับผม ในตัวเครื่องนะครับ สามารถเก็บข้อมูลได้ ห้าสิบ หมายเลขเรียกเข้า แล้วก็ สิบห้า หมายเลขโทรออกนะครับ อันนี้เรารับสายไปแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมจะพา ในส่วนของการปรับระดับความดังของหูฟังแล้วก็ลำโพงนะครับผมขณะสนทนาจะปรับได้ สอง ระดับนะครับ ให้เราปรับตรงนี้นะครับ เราจะเห็นเป็นขีด มีทั้งหมด หก ขีดนะครับผม สวัสดีครับ อ่า อันนี้จะเป็น สอง ขีดนะครับผมจะ เสียงเบา อันนี้ จะเป็น หก ขีดนะครับ ระดับที่สอง สวัสดีครับ อ่า เห็นไหมครับผมจะมีความต่างในส่วนของ การ ปรับเสียงนะครับผม เวลาเราสนทนา เช่นเดียวกันครับผม ตัวแฮนด์ฟรีกับตัว เวลาเรายกเรายกหูก็เหมือนกันครับผมในการปรับเสียง อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของการ ปรับเสียงระดับความดังในการขณะสนทนานะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะวางแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวต่อไปผมจะพาไปดูในส่วนของ เสียงเรียกเข้านะครับ จะมีทั้งหมด สิบหก เสียงนะครับ แล้วก็ ปรับระดับความดังเสียงเรียกเข้าได้ สี่ ระดับนะครับ เห็นไหมครับ อ่า ในส่วนของการปรับระดับความดังนะครับ เราจะสามารถปรับได้จากปุ่มตรงนี้เลยนะครับ ที่เขียนว่า วี โอ แอล หรือว่า Volume นั่นเอง ให้เรากดลงไปนะครับผม ปรับระดับเสียงเรียกเข้านะครับผม ความดังนี้ก็คือจะปรับได้ทั้งหมด สี่ ระดับนะครับ กด หนึ่ง อ่า ระดับที่หนึ่ง ระดับที่สอง สาม สี่ จะได้ สี่ ระดับนะครับ เมื่อเราเลือกเสร็จแล้วนะครับผม ให้เรากดตรงที่ Flash หรือว่า Flash All Set นะครับผม ให้เรากด กดเสร็จแล้วให้เรากด กดปุ่มตรงนี้นะครับผม ที่เป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์ลำโพงนะครับ ถือว่าเป็นการเซตการตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของเสียงเรียกเข้าให้เรากดที่ แฟลช ตรงนี้นะครับผม เซต แล้วก็ กดปุ่มที่สองนะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ่มที่หนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะขึ้นมา เสียงทั้งหมดนะครับ อันนี้จะเป็นเสียงที่หนึ่งนะครับ อันนี้เสียงที่สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อ่ะก็มาเป็นเสียงที่หนึ่ง เมื่อเราเลือกได้แล้วนะครับผมให้เรากด Flash Sale Flash All Set เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นเสียงนี้นะครับ เพื่อให้ต่างจากเสียงที่เข้าตอนแรก แล้วก็กด กดเสร็จแล้วนะครับ เมื่อเราเซตเรียบร้อยแล้ว ให้เรากด ปุ่มสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์เหมือนลำโพงนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้คือเป็นการเซตเสียงเรียกเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตรงนี้นะครับ ในส่วนของต่อไปก็จะเป็นโทรออกหมายเลขสุดท้ายด้วยปุ่ม Redial นะครับผม ตรงนี้ หมายเลขที่โทรเข้ามาล่าสุด เราสามารถ โทรออกจากตรงนี้ได้เลย อ่า ตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเรากดมาแล้วนะครับผม จะโชว์เบอร์ที่โทรเข้ามาล่าสุดนะครับ แล้วก็ เราก็กด โทรออกไปได้เลย ประมาณนี้นะครับ อ่ะ โอเค เราก็ กดหมายเลขโดยที่เราไม่ต้องยกหูก็ได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะสาธิตในส่วนของการโทรออกไปนะครับ แปดแปด เก้าสี่หนึ่ง กด อ่า แล้วก็กดตรงนี้นะครับผม ก็สามารถโทรออกไปได้
ให้บริการ ไม่มีเลขหมายที่คุณเรียก กรุณาตรวจสอบเลขหมายอีกครั้ง
สักครู่นะครับ กดเบอร์ผิด ศูนย์แปดแปด เก้า อ่าสี่หนึ่ง ครับ อ่า อันนี้เมื่อปลายสายรับ รับสายนะครับ ปลายทางรับสายแล้วก็สามารถสนทนาได้เลย แล้วก็เราสามารถ มีเพลงมีเสียงรอสายนะครับ เมื่อเรากดปุ่มพักสายโฮนะครับ ได้ยินไหมครับ เมื่อเรากดปุ่มโฮนะครับผม ก็จะได้ยินเสียงพักสายนะครับ ครับ อ่า เมื่อพักสายเสร็จแล้วเรากลับจะ มาคุยเหมือนเดิมก็ให้เรากดปุ่มโฮอีกรอบหนึ่งนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ การ กดปุ่มโฮแล้วก็จะมีเสียง รอสายนะครับ ครับ เป็นไงบ้างครับผมกับตัวโทรศัพท์อนาล็อกนะครับ ครับผมก็สำหรับตัวโทรศัพท์อนาล็อก reach นะครับผม ระหว่าง อ่า ก็จะมีแบบใส่ถ่านแล้วก็ไม่ใส่ถ่าน เราจะ เลือกแบบไหนก็ได้นะครับ อยู่ที่ความสะดวกในการใช้งาน หากคุณลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจสามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ หรือว่าจะเข้ามาดูการใช้งานจริงนะครับ ได้ที่ศูนย์บริการ isac seacon นะครับ ตั้งอยู่ที่ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนบางแค ชั้น สาม โซน IT ห้อง ไอ ที สามสิบเจ็ด วันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วไว้โอกาสหน้านะครับ เราจะมา แนะนำฟีเจอร์ไหนของตัวโทรศัพท์นะครับ สามารถรอติดตามรับชมได้เลยนะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม แล้วไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ